จ่าย10มาครับกับหน้าเขียว36บาทฮะหน้าชมพูรออยู่ครับ200ครับมีมาอีก2ตัวนะ จ่ายอีก260ครับผมได้ไปแล้วฮะได้เช็คบิลมันแล้วนะฮะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องด็อกเตอร์พาวิจัยนะครับวันนี้เราเล่นเกมคุณซับแห่งเอเตครับสาวทำ PG ของเรานั่นเองนะฮะ ไม่พูดเยอะครับลุยกันเลยฮะ มีอยู่ 1,800 ฮะ ขอ bet ที่10 บาทกันแล้วกันนะไปเลยครับไปเลยฮะ อุจ้ะหายเจมาครับ12 บาท ไหล10ต่อครับมีวาย1ตัว โอ้โหจ่ายมาเต็มหน้ากระดาน600 บาทเลย เอ้ยนี่ก้อนโตเลยอ่ะ600อ่ะเอาจัดเอาจัด เอาจัด เปิดมาก็สวยเลยนะ จ่าย10มาครับผม อันนี้ก็คืออะไรไม่รู้นะมันเหมือนเป็นดอกไม้อะเป็นตาคนอะเนี่ยแต่ผมเรียกไม่เรียกมันไม่ถูกอะ อ่ะดอกแล้วกัน ดอกมาประมาณนี้ จ่าย10มาครับบวกกับ scatter 2ตัวไหลหน้าม่วงต่อครับ100เอ้ย10 บาทนี่หว่า ลืม จ่ายเจมาครับ1 บาท ไหลต่อ อุ้ยนี่ไงดอกมาแล้ว30 บาทเมื่อกี้ หน้าเขียวต่อครับ12 บาทก็มีวายอีก2ตัวจะมาอีก63 บาทแล้วก็มีวายอีก1ตัวไม่น่าจ่ายแล้วเอาจ่ายอยู่ครับ10 24อุ้ยคูณ6เลยครับไหลอยู่แต่มันจ่ายน้อยฮะได้มา134 บาทฮะ ดอกมาอีกแล้วว่ะ จ่ายดีแท้จ่ายดีแท้ลูกพี่วันเนี้ย ช่วง bonus time หรือเปล่าเนี่ย จ่ายดอกมาอีกแล้วนะ15 บาทนะ ไหลคิวต่อครับ หน้าทอง หน้าทอง ไม่ใช่นะ <laughs> นั่นมันเพลง จ่ายมา7 บาทครับ7 บาทนะไหลตัวหน้าทองมาของจริงครับ34 บาทบวกอีกใบ1ตัวแล้วก็ไม่มีตัวจ่าย นี่ไงดอกมาแบบทุยดอกมาบ่อยมาก เข้า scatter เรียบร้อยฮะ ไหลก่อนไหม เมื่อจะไหลอ่ะ ได้สักพันไป เลย เช็คบิลเลย1,000ขออนุญาตเช็คบิลเลยละกัน <laughs> จ่าย10มาก่อนนะ2 บาทไหลต่อหน้าเขียว12 บาทคูณ6ไหลคิวต่อครับคูณ8เลยฮะ อีก7 spin ลุยพี่น้อง ว่าไอ2ตัวครับจ่ายมาครับ112 บาทฮะ ไหลหน้าเขียวต่อครับเมื่อกี้ นึกชื่อไม่ออกว่ะ <laughs> เล่นไปเล่นมาจ่าย10มาครับ12 บาทครับหมดแล้วฮะคูณ14ครับอีกกับอีก4 spin จ่าย10มาครับ112 บาทครับคูณ16ตอนนี้ครับจ่ายไหลเอต่อครับ96 บาทนะมาแล้วฮะ200อีก3 spin อีก3 spin 1 spin 1 spin สุดท้าย เอ379 บาทฮะ คูณ18นะเมื่อกี้ เฮ้ยกำไรแบบ จะเป็นพันแล้วนะเอาจริงๆอะ800แล้วอะใช่ไหมวะ เดี๋ยวเข้าฟรีสักตาแล้วกันนะสักรอบแล้วกัน ค่อยไป จ่ายคิวมาครับ4 บาท ไหลเจต่อใบหนึ่งหน้าม่วงไหม หน้าม่วงไหมครับจะมาอีก80มีวายอีกด้วยนะ ไหลต่อครับตัวอักษรมาเมื่อกี้123 บาทฮะ อุ้ยจะ1,000แล้วทุกคน กำไร1,000ขอยัดไปฮะ2,800น่าจะไม่ได้ไปแล้วแหละ <laughs> จ่ายมาครับ 5.5 มีสตางค์ด้วยนะ จ่าย10มา ไหลเคต่อครับ Y 1ครับบวก48 Y 1มีตัวจ่ายไหมครับมี J อีกครับ3 บาท ไหลคิวโต โอเค จ่ายมาฮะ จ่ายมาอีก นายเขียวมา16 บาท อุ้ยยังไปจ่ายเคต่อ คิวมา ใส่คิว1 บาท อุ้ยหน้าม่วงหน้าชมพู หน้ายักษ์ เข้าสปีนอีกรอบมาสิก็มาสิ ไป550 สปินนะ รอบนี้แหละ ต้องเช็คบินของจริงละจัดไป11 บาทคูณ4จ่ายดอกมา12ฮะ โอ้โห ถึงไหมเนี่ย โอ้โหวายไปอยู่อะไรตรงนั้นล่ะ จ่าย10มาครับกับหน้าเขียว36 บาทฮะนะชมพูรออยู่ครับ200ครับมีมาอีก2ตัวนะ จ่ายอีก260ครับผมได้ไปแล้วฮะได้เช็คบินมันแล้วนะฮะ ได้เช็คบินมันแล้วนะครับภายในมา510 บาทนะ วายมาอีกแล้วครับ147 บาทฮะ เอ้ยคูณ16ไปแล้วฮะอีก3สปินจะหมดแล้วนะ ดอกมาจ่ายอีกแล้วครับ96 บาท โอ้โหโคตรคุ้มโคตรคุ้มวันนี้ โบช่วงเวลา bonus time หรือเปล่าจ่ายดีขนาดนี้ โอเคสุดท้ายฮะ โอเค ได้มา700ฮะ767 บาท คูณ20สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนกับการ bet 10 บาทของเราครับสำหรับ กำไรแบบ พันกว่าเกือบ 2,000 นะ พันกว่าแล้วกันเดี๋ยวพูดเวอร์เกินไปเดี๋ยวเขาไม่เชื่อนะ ก็สำหรับใครที่อยากเล่นก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะครับช่วงนี้แบบกำลังเอาเลยนะครับช่วงเวลา bonus time นะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามช่องด็อกเตอร์พาวิจัยด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะ